สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ NineEntertain ครับพี่น้องครับวันนี้อยู่ผมเต๋อรัตนันครับ
แล้วก็ออนพัทธิราค่ะทำไมลุคมันได้ใช่ไหมวันนี้
ลุกมันได้ลุกมันได้
feel มันเลยมา
feel มันเลยมาครับพี่น้องครับ แต่เรากลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงเช่นเคยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ได้สิ ค่ะ เมื่อวันก่อนเนี่ยจริงๆหลายๆคนน่าจะได้เห็นแล้วแหละมีอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลนะคะที่รวมตัวศิลปินดารากว่า100ชีวิตในงานนี้นั่นก็คือคมชัดลึกอวอร์ดล่าสุดค่ะแต่ว่าที่คนจับตามองมากกว่านั้นนะคะก็คือคู่นี้เขามาอยู่ในงานเดียวกัน
ครับผม ใช่แล้วครับ นี่
นี
นะฮะก็คือเบลล่าอะ
่ ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยจริงๆจะมีพี่เวียด้วยนะฮะจริงๆต้องบอกว่ามีนักแสดงศิลปินโอ้กว่าหลายร้อยชีวิตเลย
เยอะมากนี่
นี่ภาพแรกที่เห็นนี่ก็คือพี่เวียนะฮะอุ้มน้องวิลินกับคุณวิกกี้ภรรยาเดินทางมาร่วมด้วยนะฮะ
มาเป็นครอบครัวเลยน่ารัก น่ารักมากน้องวิลิน
แล้ว นอกจากครอบครัวของพี่เวียแล้วอ้าวแน่นอนเราเจอเบลล่านะฮะเบลล่าก็มางานนี้ด้วยเช่นกันนะขึ้นรับ2รางวัลใหญ่เลยฮะรางวัลเกียรติยศละครทรงคุณค่าตลอดกาลและรางวัลแต่งกายส่งเสริมภาพลักษณ์ยอดเยี่ยมคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยสอบถามเรื่องของความรักกับเบลล่าไปตอนที่ไปทำบุญที่วัดสระเกศซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นวันทำบุญไงเบลล่าเขาก็บอกว่าอุ๊ยเรื่องความรักวันนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะคะเดี๋ยวอีเวนต์หน้าพี่ๆนักข่าวเจอกันแล้วเดี๋ยวค่อยตอบเพราะมันดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่วันนี้มาทำบุญ
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง พอวันนี้เจอพี่ๆนักข่าวก็ทำตามสัญญานะคะก็ตอบเรื่องความรักหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองว่าเอ๊ะไม่โสดแล้วมีการร่วมโต๊ะอาหารแล้วก็มีหนุ่มหล่อทายาทหมื่นล้านคนนี้วินชวินเจียรวนนท์เนี่ยที่หลายๆคนก็ขุดประวัติกันโอ้โหว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยชอบมากมีการตั้งฉายาให้กับคุณวินว่าพี่หมื่นและเพราะอะไรหมื่นล้าน
หมื่นล้าน หมื่นล้านตัวจริง
หมื่นล้านตัวจริงชอบมากแฟนคลับเขาก็เข้าใจตั้งเนาะ
โอ้โหนี่ ไม่ได้นัดกันพูดนะ
หมื่นล้านตัวจริง
นะฮะแล้วถามว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าไปเจอกันที่ไหนเบลล่าเขาก็บอกว่าเอาจริงก็อย่างที่เห็นตามภาพเนี่ยไม่ได้มีอะไรปิดบังอะไรเลยนะฮะแต่ก็ถามว่าไปเจอกันได้อย่างไรเขาบอกว่าเหมือนพรหมลิขิตเลยนะคือเครื่องบินเนี่ยมัน flight delay พร้อมๆกันต่างคนก็ต่างใส่หน้ากากแล้วที่สำคัญพูดคุยทักกันเนี่ยพูดกันเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะเพราะว่าต่าง่คนไม่ต่างไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะแต่สุดท้ายก็ได้ทำความรู้จักกันแล้วก็
ใช ค่ะ นี่
มาถึงจุดนี้
ใช่ซึ่งแฟนๆหลายๆคนก็มองว่าอุ้ยคุณวินน่ะเขาหล่อเกินปกคุณวิลหมายคุณวิลเขาหล่อเกินปกนะคือแบบว่าภาพที่เราเห็นก่อนหน้านี้ที่แบบเป็นภาพปาปารัสซี่ใดๆหรือภาพตามโปรไฟล์อ่ะกับตัวที่เราแบบตัวจริงที่เห็นในตามอีเวนต์หรือว่าไปอยู่กับเบลล่าหรือภาพที่ไปด้วยกันอุ้ยมันดูแบบเขาหล่อเกินปกนี
คุณวิล คุณวิลนะฮะ นี่ ครับ นี่เบลล่าเขาถึงกับขอบคุณเลยนะบอกว่าที่ชมว่าพี่วิลลี่นี่ก็จะนี่
่
ดูความสัมพันธ์ พี่วิลลี่เนี่ยหล่อแบบแหน่เกินปกแง
หล่อเกินปกนี่แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็เห็นว่าเหมือนทริปนิวยอร์กเนี่ยน่าจะไปด้วยกันเพราะแฟนๆก็จับตามองว่าเอ๊ะรูปแบบไม่มีรูปคู่ก็จริงแต่มันดูเป็นมุมเดียวกันเลย
่ ครับ เมืองเดียวกันนิวยอร์กแหมอยู่ดีๆเราจะไปปะกันที่นิวยอร์กได้อย่างไรจริงไหมจ๊ะ
นี่ไงก็เลยคิดว่าน่าจะไปด้วยกันนะคะอ้าวสำหรับความรักตอนนี้ของเบลล่าเป็นยังไงบ้างไปฟังเบลล่าเขาพูดเรื่องนี้กันค่ะ
ก่อนอื่นละกันขอขอบคุณแล้วกันนะคะสำหรับแบบ ทุกๆข้อความค่ะทุกกำลังใจความห่วงใยความรักที่ทุกคน ส่งมาให้เบลนะคะก็ทุกอย่างก็ตามภาพที่เห็นค่ะ ไม่คือเบลก็ใช้ชีวิตตามปกตินั่นแหละเบลก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเหมือนหวือหวาหรืออะไรเวลาว่างเบลก็ไปพักผ่อนกับครอบครัวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าทุกคนก็อาจจะสนใจขึ้นมาเพราะว่าแบบเบลได้รู้จักกับคุณวิวที่ยังไม่ได้ออกมาบอกก็เพราะว่าด้วยสายงานของคุณวิวเป็นเรื่องของธุรกิจใช่ป่ะคะแล้วเขาไม่ได้อยู่ในวงการเดียวกันกับเราอ่ะเบลก็ไม่อยากให้แบบการงานของเบลไปรบกวน ชีวิตของเขาหรือว่าครอบครัวเขาด้วยก็ได้รู้จักกันโดยบังเอิญจริงๆล่ะค่ะเครื่องบิน delay ค่ะซึ่งตอนแรกก็ความจริงทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายเป็นคนไทยค่ะเพราะว่าเวลาเดินทางเบลก็ใส่แมสอยู่แล้วก็คุยกันภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ไม่รู้ว่าคุณวิวเป็นใครทำอาชีพอะไร คุณวิวก็ไม่รู้ว่าเบลทำอาชีพอะไรก็เรื่องราวประมาณนี้เล่าแค่นี้ก่อน <laughs> เป็นช่วงที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีส่วนนอกจากนั้นก็มันเป็นเรื่องของระยะเวลาแล้วก็เหตุผลด้วยก็เอาเป็นว่าก็เบลก็มีความสุข มากกว่าเดิมแล้วกันค่ะแค่นี้ละกัน ก็เข้าใจตั้งฉายา <laughs> แค่นี้ก็น่าจะชัดเจนพอแล้วค่ะเดี๋ยวคราวหน้าไม่มีอะไรให้ถามแล้วนะ จะไม่ตอบอะไรอีกแล้วนะ
นี่เบลล่าอาจจะไม่ได้ตอบเยอะนะฮะแต่ว่าเราก็ผมลิขิตบันดาลชักพานี่
เอาล่ะ เออ จริงคือ story เหมือนในแบบละคร แต่ว่ามันเกิดขึ้นจริง ๆ นะคะ แล้วตอนนี้ก็มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เรียกว่าอยู่ในช่วงเวลาของการศึกษากันอยู่ แล้วก็พี่ๆนักข่าวต้องตามไปอีเวนต์หน้านะ
ใช่แล้ว
ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวต่อไป
ใช่ เพราะว่าดูเหมือนจะทยอยค่อยๆเล่าค่อยๆเล่าไป
ก็เป็นเหมือนช่วงเวลานี้แหละที่เขาแบบว่าก็เรียนรู้กันไปนะคะก็ยินดีกับเบลล่าที่มีความสุขในชีวิตมากขึ้นเรียกว่ามาเติมเต็มจิตใจก็แล้วกันเนาะ
นะฮะใช่ครับ นะฮะ ใช่แล้วนะครับผมในงานเดียวกันนะฮะนอกเหนือจากเบลล่าที่ขึ้นรับรางวัลเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็มีอีกหนึ่งครอบครัวนะฮะของพระเอกผู้ร่วงรับพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับพระเอกในดวงใจของเราตลอดไปนะครับคุณภรรยาครับคุณเอ๋ออนชัญญาและลูกๆเนี่ยก็เดินทางมาเป็นตัวแทนรับรางวัลเกียรติยศสาขาภาพยนตร์นักแสดงทรงคุณค่าตลอดกาลนะครับ
ค่ะ
มีพี่สายเจริญปุระเนี่ยนะฮะนางเอกคู่ขวัญจากภาพยนตร์เรื่องนางนาคเป็นผู้ประกาศรางวัลต้องบอกว่าช่วงที่ประกาศรางวัลไปเนี่ยนะฮะประกาศไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นคลอรวมไปถึงน้ำตาด้วยโอ้โห
อืม อืม นี่ คือพี่เอ๋เองเนี่ยก็ซาบซึ้งกับความรักที่แฟนๆ มอบให้พี่เมฆนะคะ แล้วก็ยินดีกับรางวัลนี้ด้วยมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ในงานนี้นะคะก็ยังมีซุปตา ป๋าพันปีจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่เบิร์ด
เย
พี่เบิร์ดเนี่ยก็เดินทางมารับรางวัลเกียรติยศนะคะ
้
สาขาเพลงไทยสากลทรงคุณค่าตลอดกาลแล้วก็บอกด้วยว่าขอบคุณแฟนๆที่ยังรัก รับรางวัลมาหลายเวทีรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้ง แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้รับรางวัลค่ะ
นี่และวันนี้พี่เบิร์ดก็ยังบอกอีกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยทุกวันนี้นะฮะก็ยังสามารถคือเขาเรียกว่าไม่หยุดพัฒนาตัวเองยังฟังยังติดตามโซเชียลนะฮะเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลานะฮะเพราะว่าศิลปินรุ่นใหม่ๆเนี่ยน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็มีทางเลือกที่จะมีตัวเลือกที่จะฟังเพลงเยอะมาก่ขึ้นนะฮะพี่เบิร์ดก็บอกว่าตอนนี้หันมาเล่นโซเชียลเยอะมากนะฮะยอมรับว่าหยุดไม่ได้แล้วเพราะทุกอย่างเนี่ยมันไปเร็วมาก
ใช นี่ ใครจะไปคิด
TikTok นี่คือไถทั้งวันเลย
จริงใครจะไปคิดว่าพี่เบิร์ดอ่ะ บอกเลยว่าตอนนี้คือติด TikTok มาก
ครับผม
ๆเลยนะ แล้วก็รู้จักแบบศัพท์ของวัยสมัยนี้แบบไม่ยอมไม่อ่อม boost boost energy energy แบบนี้ด้วย นี่แปลว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในสายโซเชียลตัวจริงนะ ไม่แน่หลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นพี่เบิร์ดแบบ
In trend
TikTok
อยู่ในกระแสตลอดเวลา
มากขึ้นหรือเปล่า
ถ้าพี่เบิร์ดเปิด Account TikTok นี่ผมรีบไป follow นะ
ใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้ว
นะฮะส่วนใครที่คิดถึงคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดเนี่ยนะฮะเขาไม่ต้องกลัวเลยปลายปีนี้เจอกันแน่เขาบอกว่าคอนเสิร์ตใหญ่ที่สำคัญนะฮะ แขกรับเชิญสาวๆมาเพียบครับ
จริงหรือเปล่าคะพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดว่านักร้องรุ่นใหม่เนี่ย เขามีความคิดความอ่านของเขาเองนะจ๊ะแล้วก็เขาก็มี เดี๋ยวนี้โลกมันเจริญแล้วเขามี ตัวเลือกให้เยอะ ขอให้น้องๆเลือกให้ถูก เท่านั้นเป็นพอใช่ครับพี่เบิร์ดเล่นทุกอย่างพี่เบิร์ดปูดปูดพี่เบิร์ดไม่ยมพี่เบิร์ดไม่ออมไถทั้งวันไถทั้งคืน ไม่ยมไม่อ่อมปูดปูดเอเนจี เย่คอนเสิร์ตพี่เบิร์ด November ที่จะถึงนี่ครับ ล่าสุดนี่เราก็ได้เจอกับ สาวๆสวยอีก 4-5 คนเพียบเลยครับคราวที่แล้วเนี่ยเราเจอกันในแบบของแบบเบิร์ดใช่ไหมครับคราวนี้ในแบบ คนนกกับดอกไม้ครับพระเอกของโชว์ในครั้งนี้คือการ duet นะครับคือการร้องคู่คือการ duet คือการร้องใช้เสียงร้องของเรา ที่ผ่านมามันเป็นใช้เสียงใช้ energy ของเราพูดพูด energy นะจ๊ะคราวนี้ energy พูดพูดเนี่ยเป็นเสียงร้องพูดพูดครับ
นี่ปลายปีนี้
Boost Boost Energy นะจ๊ะ Boost Boost พฤศจิกาเดี๋ยวเจอแน่เลยนะคะก็รอลุ้นว่าจะเป็นศิลปินสาวๆ
ครับผม นะครับ
คนไหนที่มาขึ้นเวทีกับพี่เบิร์ดค่ะ
ใช่แล้วครับเราก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับซุปตาป๋าพันปีพี่เบิร์ดธงชัยนะฮะพอเวลาที่เราเอ่ยชื่อพี่เบิร์ดธงชัยเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นศิลปินคุณภาพนะฮะที่ไม่เฉพาะสร้างสรรค์ผลงานเพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนๆทุกคนนะครับแต่ก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคมด้วยเสมอมาเลย
ใช่ ปีที่แล้วเราก็เจอพี่เบิร์ดที่งาน ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดของเรานะคะก็สมมากกับรางวัลอันทรงเกียรติ
ครับ
ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดนะคะ ที่เรายกย่องคนบันเทิงค่ะ ภายใต้คอนเซปต์เบื้องหน้าคุณภาพ เบื้องหลังคุณธรรมอย่างแท้จริงค่ะ
ล้านถ้อยคำยังน้อยไป จากในทุกนาทีที่เธอได้
มากมายหลายสิ่งนะครับที่อยู่ในใจ ระหว่างที่นั่ง ระหว่างที่คิดระหว่างที่มอง มันเต็มหัวใจไปหมดเลยนะครับคำพูดขอบคุณมากๆครับขอบคุณ Nine Entertain ขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณป๋ากับแม่ ขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณทีมงานที่ร่วมทางชีวิตจนถึงวันนี้ และก็ขอบคุณคนใกล้ตัวที่สุดใกล้ที่สุด พี่เล็กบุษบาดาวเรืองและคุณพรพิชิตพัฒนถาบุตร ดีใจมากๆที่ได้รางวัลนั้นแล้วก็เป็นนักร้องชายแห่งปีร้องชายแห่งปี แปลว่าเยอะมากเลยอ่ะผมว่าคือน้องผู้ชายทั้งหมด เราโผล่มาคนเดียวเพราะฉะนั้น มันดีใจที่สุดครับขอบคุณมากๆครับช่องเก้าครับขอบคุณครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัลพระราชทานบันเทิงเทิดธรรมได้แก่ ศิลปินอันดับหนึ่งตลอดกาลของประเทศไทย คุณธงชัยแมคอินไทยครับ
จะใช้แทนคุณความดีจากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาว
เชื่อไหมครับว่าตลอดระยะเวลาที่ว่าอยู่ที่นี่ อยู่ตรงนี้มา มีความสุขทุกวันเลย มีความสุขที่ได้ร้องที่ได้เต้นที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขเพราะรู้ว่า เมื่อเราทำอย่างเต็มที่แล้วทุกคนก็จะมีความสุขว่ามันเป็นรางวัลที่ดีมากๆเลยแล้วก็ภาคภูมิใจมากเช่นรางวัลนี้คือในส่วนตัวเองในส่วนไม่เกี่ยวกับผลงานนะครับเป็นเกี่ยวกับความประพฤติของตัวเองแล้วเนี่ยคิดว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ได้ยากมากๆแล้วก็เมื่อได้มาแล้วต้องรักษาให้ดีครับเป็นเครื่องยืนยันการทำดีได้ดี คิดดีพูดดีทำดี ต้องทำต่อไปครับ
ด้วยแสงในใจของเธอ
นี่แล้วปีนี้นะฮะก็ต้องกลับมาดูกันว่า 12 มิถุนายนนี้ใครจะได้รับรางวัลเกียรติยศของคนบันเทิงใน
ค่ะ
Entertain Award 2024 ไปนะครับผม
ค่ะหน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรมของเราแบบนี้นะคะจริงๆเจอพี่เบิร์ตมาหลายปีแล้วนะแต่ต้องรู้นะปีนี้จะได้เจออีกหรือเปล่า
ใช่แล้วครับผม นี
ออ่ร่ากระจายสุดๆเลย
12 มิถุนายนนี้นะครับผมเราต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาอัปเดตความรักของคู่นี้หน่อยเพราะว่าเป็นการอัปเดตทุกครั้งแล้วเราก็ใจฟูไปด้วยทุกครั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม จริงเขาน่ารักกันมากเลยนะคะ ที่พูดถึงก็คือนนกุลกับพี่แอฟนั่นเองล่าสุดเนี่ยนนกุลเหมือนว่ารับบทเป็นแบบบอดี้การ์ดตามดูแล
ครับ ไม่ใช่คนรู้ใจแล้วเหรอ
เป็นคนสนิทที่รู้ใจแล้วก็ตามดูแลเป็นอย่างดีเห็นมีคนเห็นนะว่าขับรถพาพี่แอฟไปทำงานพร้อมกับ
โอ้โห ยกกระเป๋าให้ด้วย
นี่ บอดี้การ์ดปะล่ะยกกระเป๋าให้ถึงสตูดิโอที่ทำงานด้วยว่า
โอ้โห
take care แล้วก็ support สุดๆอ่ะ
นี่เราก็ไปถามนนกุลเขาบอกว่าพอดีว่าบังเอิญวันนั้นน่ะคนรถของพี่แอฟเนี่ยเขาไม่ว่างนะฮะก็เลยขออาสาไปส่งแทนจริงๆพี่แอฟขับรถเองได้แหละแต่แหมนนกุลเขาก็อยากจะแบบว่าอยากดูแลไงในฐานะคนสนิทที่ใจดีนะฮะ
อืม อยากดูแล อะ
ส่วนเรื่องที่พี่แอฟให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งนะฮะเรื่องลูกคนที่2ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาตินนกุลเนี่ยเขาบอกว่าคิดเอาไว้อยู่แล้วว่ามีครอบครัวเนี่ยถ้ามีครอบครัวก็อยากมีลูกเหมือนกันทำให้คำตอบของทั้งคู่เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะ
ค่ะส่วนมุมมองของการสร้างครอบครัวเนี่ยเจ้าตัวก็บอกนะว่าเรื่องเงินทองอาจจะไม่ได้มีล้นฟ้าแต่ก็ไม่ได้ลำบากถ้าจะต้องสร้างครอบครัวก็พร้อมประมาณนึงแล้วนะคะและถ้ามีลูกก็อาจจะพักงานในวงการไปก่อนเพื่อโฟกัสกับเรื่องของครอบครัวตอนนี้ก็มีเงินเก็บประมาณนึงแล้วแต่ว่าถ้าจะขยับ step ต่อไปอ่ะก็ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีหลายๆคนเขาก็มองว่าพอมารู้จักพี่แอฟมาคบกันน่ะนนกุลก็มีงานมากขึ้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นเจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าตั้งแต่รู้จักกับพี่แอฟเนี่ยก็ทำให้มีคนมารู้จักแล้วก็
ครับ
support เจ้าตัวมากขึ้นด้วยค่ะ
นะฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันเองเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างแหละคอมเมนต์ทางด้านลบเนี่ยนะฮะนนกุลเข้าใจว่าอาจจะเป็นความหวังดีจากแฟนๆแต่ว่าถ้าหากอ่านแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้มันไม่ใช่ความหวังดีละก็ปล่อยผ่านไปเลยนะฮะซึ่ง
เขาน่ารักกันออกจะไม่ชอบเขาเขาน่ารักมากเลยนะ
ใช่ เราว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะฮะและที่สำคัญตอนนี้
แต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นงานคู่เขาทั้งคู่นะ
มีคนติดต่อนะงานคู่เนี่ยแต่ว่าด้วยเวลาของนนกุลเองด้วยเวลาของพี่แอฟเองเนี่ยยังไม่ตรงกันแล้วก็เลยยังไม่ได้เห็นนนกุลกับพี่แอฟเนี่ยเขาออกงานคู่กันอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงนนกุลกันหน่อยครับ
อ๋อ ค่ะ
ประเด็นที่พี่วูดดี้เขาถามขึ้นมาก็เลยเป็นคำตอบในทัศนคติของพี่เขาว่าเขามองยังไงว่าถ้าเกิดว่ามีลูกคนที่สองเขาคิดยังไงอย่างที่เคยบอกทุกคนไปเลยเนาะเราอ่ะอยากถ้าอยากการจากสร้างห่วงผมคืออยากมีลูกอยู่แล้วนะครับเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ทำให้ผม เป็นในทางเดียวกันก็หวังว่าเร็วๆนี้เหมือนกันครับเพราะว่าผมเองก็ เชื่อเถอะว่าผมก็อยากขยับสถานะเหมือนกันก็มีเงินเก็บประมาณหนึ่งแล้วเหมือนกันครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องของว่าเราจะตัดสินใจแนวหมายถึงว่าทั้งสองคนเนี่ยมั่นใจ 100% แล้วจริงๆที่จะ move ไปอีก step หนึ่งถ้าถึงวันนั้นปุ๊บเนี่ยก็เรื่องนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่ถ้าจะให้บอกว่าอันไหนที่ไม่พร้อมที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องถ้าจะสร้างครอบครัวกับพี่เขาแบบ ทางการมากๆก็อาจจะเป็นเรื่องของบ้านมั้งครับบ้านที่อาจจะต้องสร้างแยกออกไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออาจจะยังไม่เรียกว่าพร้อมซะทีเดียวผมมองว่ามันก็คงมีส่วนครับแล้วก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะไม่ใช่เรื่องลบอะไรส่วนเรื่องโอกาสจังหวะเงี้ยมันก็พูดยากเนาะแต่ว่าถามว่าเรื่องของพี่เขามันมีส่วนไหมก็ยอมรับก็ได้ครับว่ามีส่วนอย่างคนที่ไม่เคยรู้จักผมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้จักกับพี่เขาก็อาจจะเหมือนกับมารู้จักผมเพิ่มขึ้นมา support ผมมากขึ้นครับ
เวลาของเราลงแล้วครับกับ Nine Entertain
ค่ะ